คนโดนอ่ะจุก แต่คนดูดันอดอมยิ้มไม่ได้ นี่คงเป็นนิยามสำหรับช็อตทุ่มสุดตัวเพื่อประตูตีไข่แตกของดูซานทาดิช ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอาแจกอัมสเตอร์ดัมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องขอแนะนำ Ophtus รุ่น Zero แว่นตาที่เหมาะกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายเกมเมอร์ครับ ขาแว่นทำจากวัสดุโนวาอันเทมตกไม่แตกบิดงอได้ สามร้อยยี่สิบ องศา ที่สำคัญเบาจนแทบไม่รู้สึกว่ากำลังใส่แว่นจริงๆ ส่วนเลนส์ Retina X Amber มีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ที่ปรับความคมชัด และช่วยยืดเวลาเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้น ส่วนตัวหลังได้ลองใช้ต้องยอมรับว่าของเขาเจ๋งจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook fanpage Ophtus อย่าลืมใช้ Code THEMOMENT เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ กลับมาว่ากันต่อกับลูกยิงสุดรวดร้าวของทาดิช ย้อนกลับไปในแมตช์วันนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นราวนาที เจ็ดสิบสอง โดยไทม์ไลน์ดังกล่าวอาแจกเป็นฝ่ายตามหลังดอร์ทมุนด์อยู่ หนึ่งศูนย์ ทว่าสุดท้ายพวกเขามาได้ประตูตีเสมอจากลูกชาร์จจ่อๆของดูซานทาดิช เพลย์เมเกอร์กัปตันทีมครับ ประเด็นคือด้วยความที่แรงเฉื่อยและเหลี่ยมมุมที่ลงล็อกพอดีป๊อก จังหวะต่อเนื่องหลังส่งบอลซุกก้นตะข่ายตัวของทาดิชเลยไถลไปกระแทกกับโคนเสาประตูเข้าอย่างจัง ที่น่าเห็นใจคือโดนตรงไหนไม่โดน ดันมาโดนเข้ากลางกล่องดวงใจของเจ้าตัวนี่สิ วินาทีนั้นแม้จะพังประตูตีเสมอ และกำลังจะวิ่งไปดีใจกับเพื่อนร่วมทีม แต่สีหน้าภาษากายของทาดิช บอกได้โดยไม่ต้องพูดว่ามันทั้งจุก ทั้งเจ็บและแทบจะยืนไม่ไหว อย่างไรก็ตามหลังขอเวลารวบรวมสติและอาการเริ่มดีขึ้น ทาดิชก็ยังอุตส่าห์ไปโบกไม้โบกมือกับกล้องก่อนจะฝืนเล่นต่อจนครบ เก้าสิบ นาที พร้อมกับพาอาแจกพลิกแซงชนะเสือเหลือง สาม ประตูต่อหนึ่งในตอนจบ ถึงตรงนี้เมื่อระดับความเจ็บปวดลดลง ความฮาก็เข้ามาแทนที่ครับ หลังจบเกมดูซานทาดิชโชว์เกลียนด้วยการอัพรูปเสาประตูของดอร์ทมุนด์ที่เต็มไปด้วยร่องรอยขีดข่วนลงทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่นอวยพรเสาต้นนั้นว่าหายไวๆนะพวก คือไปแข็งแกร่งกว่าเสาซะแล้วอะเรา โดยทันทีที่เจ้าตัวโพสต์แบบนั้น แฟนบอลในโลกออนไลน์ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันให้ควับ บ้างก็บอกว่าเพื่อประตูเพื่อชัยชนะของทีม นายถึงขั้นยอมเสี่ยงตายขนาดนี้เลยเหรอ นับถือใจว่ะดูซาน อีกคนคอมเมนต์ว่าแม้จะดูเป็นเรื่องตลก แต่เอาจริงมันโคตรเจ็บเลยนะนั่น ไม่วายกระทั่งแฟนบอลชาวไทยที่บอกว่านี่สินะ ประตูตีไข่แตกของจริง ถัดจากตรงนั้นที่พีคสุดคือไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเรื่อง ดันมีภาพดูซานทาดิชกำลังเดินขึ้นรถบัส ในสภาพเข้าเฝือกบริเวณกล่องดวงใจด้วยปูนปลาสเตอร์ ชนิดยื่นออกมานอกกางเกงยีนอารมณ์แบบดามแขนหักขาหักทั่วไปเลยครับ ที่สำคัญยังมีลายเซ็นจากเพื่อนร่วมทีมบนเฝือกให้ดูต่างหน้าด้วย ตอนแรกมีการเถียงกันว่านี่คือภาพจริง ทาดิชอำเล่น หรือมีมือดีที่ไหนตัดต่อรูปกันแน่ ทว่าท่ามกลางเสียงแตก ท้ายที่สุดความจริงก็เปิดเผย เมื่อภาพดังกล่าวเป็นเพียงรูปที่มอริสฟานเบเกลแฟนบอลหนุ่มชาวดัชตัดต่อขึ้นมาก่อนจะนำไปลงอินสตาแกรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเพียงภาพตัดต่อ แต่ด้วยความที่พ่อหนุ่มมอริสทำออกมาซะเนียนกริบ แถมยังเรียกเสียงฮือฮาในหมู่แฟนบอลจนเป็นไวรัลมาสองวันเต็มๆ เหตุการณ์ประตูตีไข่แตกของดูซานทาดิช เลยกลายเป็นอีกหนึ่งมีมฟุตบอลระดับตำนานไปโดยปริยายครับ